หญ้าเนเปียร์หรือว่าหญ้าบาน่าเป็นหญ้าที่เรารู้จักกันดีว่าเป็นพืชที่ถูกนำมาใช้เป็นอาหารสัตว์ เมื่อสัตว์กินเข้าไปแล้วก็จะทำให้เกิดประโยชน์แก่ร่างกาย และก็ไม่เป็นพิษต่อสัตว์อีกด้วย และเป็นหญ้าที่เติบโตได้ดีในเขตร้อน ซึ่งเป็นพืชที่มีอายุหลายปี ลักษณะลำต้นนั้นจะเป็นกอ ตั้งตรง และขยายพันธุ์ด้วยท่อนพันธุ์เหมือนต้นอ้อยนั่นเอง หญ้าเนเปียนั้นมีหลายสายพันธุ์ หญ้าเนเปียธรรมดา และเนเปียลูกผสม เมื่อโตเต็มที่ก็จะมีความสูงถึง 4 เมตร อย่างไรก็ตามหญ้าเนเปียจะมีการแตกกอที่มากกว่าต้นอ้อย และมีส่วนของใบที่เยอะมากกว่า และยังออกดอกก่อนพันธุ์อื่นด้วย แล้วหญ้าเนเปียดียังไงเหรอครับ 1. ใช้ปลูกเพื่อเป็นอาหารสัตว์โดยเฉพาะโคเนื้อ โคนม และกระบือ ซึ่งจะเหมาะสมสำหรับการใช้กินสดและการทำหญ้าหมัก 2. ใช้เป็นชีวมวลสำหรับเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า ใช้ปลูกเป็นพืชคลุมดิน ลำต้นนั้นใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตกระดาษได้ และนำมาสับอัดเป็นแท่งสำหรับเป็นเชื้อเพลิงหุงทำอาหาร หญ้าเนเปียนั้นมีโปรตีนสูง และให้ผลผลิตต่อไร่สูงกว่าหญ้าทุกสายพันธุ์ เหมาะสำหรับการใช้เป็นอาหารสำหรับวัวขุน โคขุน และวัวชนทุกระยะ ไม่ใช่แค่นั้นเพราะยังส่งผลกระทบในภาพกว้างด้วยนะ เพราะอะไร เพราะว่าจะเปลี่ยนกระบวนการคิดในการผลิตไฟฟ้าที่อยู่ในมือของกลุ่มทุน สู่การแบ่งปันสู่ชุมชน และอาจจะเป็นแม่แบบของความยั่งยืนของการพัฒนาประเทศในอนาคต และยังประกันรายได้สินค้าเกษตรได้ในระยะยาว เพิ่มทางเลือกใหม่ให้กับภาคเกษตรกรรม